วันนี้พามาชมแปลงนครนายกครับพี่ ติดแม่น้ำสามไร่ หนึ่งงาน เห็นนะ อันนี้หลังติด แม่น้ำนะ เนื้อที่สามไร่ ขายไร่ละ สามล้านเก้าแสน ติดทางสาธารณะนะพี่ติดทางสาธารณะด้านหน้าติดทางสาธารณะด้านหลังติดของ สามไร่พื้นที่ก็จะเป็น เป็นป่าหมดเลย เป็นป่าที่จะจะให้ชม ดูรอบๆนะ เป็นต้นไม้ใหญ่ เต็มพื้นที่เลยผลไม้ก็มี มะไฟเงาะ อ่า มังคุด แล้วก็อันนี้ก็คือต้นไม้ธรรมชาติ หลายอย่าง เนี่ยในพื้นที่นะ พื้นที่กว้างมากเลย กว้างมากเลย ดูสามไร่เนี่ยแบบดูเยอะมากอะ ด้านหน้าก็จะเป็น ติด ทางสาธารณะ แล้วก็ต้นไม้อันนี้ ด้านบนพื้นที่ ต้นไม้ใหญ่ๆก็จะมีไม้สัก ไม้ทั่วไปแล้วก็ไม้ยาง ต้นยางนะอันนี้คือต้นยาง ยางคู่ ต้นยางหลายต้นอยู่ประมาณสัก สักหกเจ็ดต้นนะ อันนี้ก็คือต้นใหญ่ๆงั้นเลย อันนี้อยู่ในพื้นที่ของเรานะ อันนี้คือไม้สัก ต้นนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมีไม้สักต้นใหญ่มาก ประมาณสองคนโอบเลย อันนี้ก็คือ ต้นยาง ด้านนี้ก็ติดคลองนะด้านนี้ติดคลองประมาณ เป็นร้อยเมตรอ่ะ นี่ยางคู่ ในพื้นที่นะสวยมากต้นยางหลายต้นเลย ต้นใหญ่ๆ ประมาณ นี่เดี๋ยวมองเห็นนะสี่ห้าต้นละ ต้นยาง ก็จะมีไม้สักอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดต้น แต่สักต้นนี้ใหญ่มากครับพี่ ใหญ่แบบ สองคนโอบเลยต้นนี้นะ เนี่ยต้นนี้ก็คือ ไม้สัก สองคนโอบเลยใหญ่มาก ในพื้นที่ รอบๆสวยนะพี่ ต้นไม้ทั้งนั้นเลยสามไร่ สามไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวาสามไร่หนึ่งงานนะพี่ นี่นะ สวยมาก ไม้ใหญ่ใครชอบบรรยากาศนี้อันนี้ไม่ในสวนนี่ก็คือแบบ อ่า โอเคเลยนะต้นยางก็ หกเจ็ดต้น อันนี้ก็คือ อ่าอันนี้ก็คือต้นยาง ต้นใหญ่เลย อันนู้นก็อันนู้นก็ต้นยาง นะอันนี้ก็ต้นยาง ต้นยางหลายต้นพื้นที่ อ่ามาด้านนี้ก็คือคลอง อ่าติดคลอง พื้นที่สวย ร่ม ไม้ใหญ่พื้นที่เลย เต็ม อ่าอันนี้เข้ามาให้ดูชมแต่ในสวน เนาะ หลักเราก็จะมา อ๋อ ด้านหน้าเราไม่ถึงร้อยเอ้ยด้านหลังกว้างไม่ถึงร้อย กว้างไม่ถึงร้อยเมตร น่าจะอยู่ประมาณสักติดคลองนะ เมื่อกี้ผมบอกผิดไปติดคลองน่าจะอยู่ประมาณสัก สักสักหกสิบเมตร แล้วแต่ด้านหน้าเนี่ยคือ เอ่อติด จะกว้างกว่า จะกว้างกว่าอันอ่าต้นยางต้นยางต้นนี้อยู่ อยู่ของเขานะแดนเราอยู่แค่นี้ แดนเราจะอยู่แค่นี้ฮะ ตรงไป แดนเราตรงไปห่างจากต้นไม้ประมาณสัก ห้าสิบเซนจะถึงแดนเราตรงไป ตอนนี้ไม่ใช่แต่นอกนั้นใช่หมดเลยต้นยาง ในพื้นที่ เต็มหมด สวยนะผมว่า ต้นยางเยอะมากต้นยางต้นใหญ่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด สิบเอ็ดต้น ต้นยาง อันนี้ก็คือจะเป็น อ่ามังคุด ที่อยู่ในสวน เนาะด้านหน้าก็คือจะติด อ่า ลาดยาง ด้านหน้าจะแคบหน่อย ด้านหลังจะกว้าง หน้าที่ ต้นยางสิบเอ็ดต้นโอ้เยอะไม่ไม่ไม่ใช่สิบเอ็ดต้นแล้วดูละ ตรงนี้สาม สองห้าหก ตรงนี้เจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามต้นพี่ ต้นยางสิบสามต้น ต้นใหญ่ๆงั้นเลย ในพื้นที่นะ สวยอ่ะ อ่าอันนี้อยู่ตรง อ่าจะติดหุบเมยอ่ะ ก่อนถึงหุบเมยนะ ในระหว่างกลาง จังหวัดนครนายกพี่จังหวัดนครนายกสนใจติดต่อครับศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม นครนายก